สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งเนาะอ่ะแอดมาทำแนวทางหุ้นมัดรวมให้นะคะ จริงๆหุ้นมัดรวมแอดแอดลงให้ในช่องชุมชนแล้วนะคะ แต่บางคนเพื่อนบางคนอาจจะไม่เห็นเนาะแล้วก็แอดจะมาเน้นอีกทีนึงว่าตัวไหนเน้นนะคะ อ่า หุ้นมัดรวมวันที่สิบแปดนะคะ วันนี้วันวันวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ อ่าตัวเด่นนะคือสอง สาม หนึ่ง แปด เก้า ห้านะคะ วันนี้แอดให้ตัวเดียวนะวิ่งรูดสอง หรือใครจะ จับตัวอื่นใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่า จับห้าใส่ก็ได้นะคะห้ากับสามก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เน้นๆเลยคือสองนะคะ ทุกคนฟันสองเนาะ อ่ะจะวินในตารางหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด สอง ห้า ห้า สอง แปด สอง สอง แปด เก้า สอง สอง เก้า แล้วก็ห้า หก หก ห้านะคะ เบิ้ลก็จะมีสอง สอง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะ ตัวเจาะของแอดก็จะมีหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง สาม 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 อ่า หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะคะ แล้วก็แปด เก้า เก้า แปดนะคะ หรือใครจับวินในตารางนะคะจับวินในตารางที่แอดให้ก็ได้นะคะสองตัวสามตัวลองจับดูนะเผื่อแอดไม่ได้จับมาให้ แต่ว่าก็เน้นวิ่งลูกสอง แล้วก็ฟันสองนะคะ เล่นตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ ตามตามทั้งวันเลยนะคะทุกคนไม่มาหุ้นหนึ่งมันก็จะมาหุ้นหนึ่งนะคะ หรือใครจับห้าใส่ก็ได้ เพราะว่าแอด คิดว่าสองกับห้าตัวเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างดาวโจนส์รอบปกตินะคะ รอบปกตินานๆเนี่ยจะให้เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่า วี ไอ พี หลุดนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ